สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการ
สวัสดีครับ
Super Fun มหาสนุกผมหนุนครับ
ซุปเปอร์ฟันมหาสนุก ผมเหนือครับ
เราอยู่ที่งานหมาราธอนจัดที่ Peppermint Bike Park ครับ
อ่าดูสิคะว่าน้องหมาหมาดูตื่นเต้นกับงานนี้มากแค่ไหนกายฟิตใจพร้อมสายตามุ่งมั่นสุดๆนี่ถ้าไม่มีสายจูงรั้งไว้นะวิ่งจบสามรอบไปแล้วเนี่ยไม่ได้โม้
ก่อนเริ่มแข่ง น้องๆม้าหมาก็ต้องมาลงทะเบียนกันก่อน น้องๆแต่ละตัวจัดเต็ม เตรียมพร้อมลงสนามมากๆ
งานวันนี้ก็มีน้องหมาหมามาร่วมแข่งด้วยมากมายหลายขนาดทั้งตัวใหญ่ ตัวเล็ก ขาสั้นถึงขาสั้นสั้น <laughs> แต่ใจสู้ทุกตัวนะคะขอบอก ก่อนถึงเวลาสะบัดบ๊อบวิ่งขอถ่ายรูปเอาไว้อวดคุณผู้ชมสักหน่อยดีกว่าไหนๆขอถ่ายรูปหน่อยจ้าเอ้าหนึ่งสองสาม เอ้ยใกล้ไปแล้วจ้าเอ้าเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง หนึ่งสองอ่ะ ทำไมเอาแต่ดมล่ะไม่มีใครอยู่นิ่งๆเลยอ่ะอ่ะใกล้ไปแล้วจ้ะเอาใหม่เอาใหม่ถอยอีกนิดนึง อ่าอะไรเนี่ยไม่ใช่ถอยอย่างนี้นี่ถอยหลังแล้วหันก้นให้ซะงั้น อ่ะอ่ะไม่ถ่ายแล้วก็ได้ ไปเข้าจุดสตาร์ทเตรียมวิ่งกันดีกว่า อู้ยอดมันจอดมากดูแต่ละตัวสิคะดุดันกระตือรือร้นในการแข่งมากๆไม่มีใครยอมใครฟิตกันสุดๆไปเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนทำอะไรกันนะ อุตส่าห์โปรยซะแมนนี่พักดื่มน้ำตั้งแต่โค้งแรกซะแล้วเหรอไหวกันไหมลูก เอ้าฮึบฮึบวิ่งฮึบฮึบสู้เขาวิ่งวิ่งอ๊ะอ๊ะอ๊ะ ถึงด่านทางลาดแล้วสินะด่านนี้เขาว่ายากกันน่าดูอย่ายอมแพ้เราทำได้ อ้าวน้องหมาหมาตัวเก่งงองแงซะแล้วโถไหวไหมนะ อ้าวฮึบอ่าไปต่อ จ้าจ้าเหนื่อยก็พักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักหน่อย ไหนใครเหนื่อยมาทางนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ ชิวฟินสุดๆไปเลย ดื่มยาวๆเลยจ้า เอาที่สบายใจเลยจ้าคุณขา ทุกๆตัวดูตั้งใจในการวิ่งกันมาก สู้ๆนะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว สู้ๆ
ถึงแม้งานนี้ทุกคนจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาวิ่ง แต่เราก็ได้เห็นทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้เข้าร่วมแข่งขัน รวมถึงน้องหมาที่อาจจะร้อนบ้าง เหนื่อยบ้าง งอแงบ้าง แต่สุดท้ายก็เข้าเส้นชัยคว้าเหรียญรางวัลกลับไปทุกตัว เรียกว่าเป็นงานที่เสริมสร้างทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจจริงๆค่ะ
วันนี้ก็จบกันไปแล้วกับงานหมาราธอนครับ สนุกไหมครับเหนือ
สนุกมากครับ
เรียกว่าถูกใจคนรักสุขภาพแล้วก็คนรักหมากันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราหมดเวลากันแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาสนุกกันที่ไหน อย่าลืมติดตามครับ บ๊ายบาย
Super Fun มหาสนุกมีของดีมาแจกอีกแล้วจ้า ใครอยากได้เยลลี่หมียักษ์ Jolly Jumbo Bears กติกาง่ายๆ เพียงแค่แชร์คลิปนี้ไปยัง Facebook ตั้งค่าสาธารณะ พร้อมบอกว่าน้องๆ อยากวิ่งกับหมาพันธุ์อะไรมากที่สุด แล้วใส่แฮชแท็ก Super Fun มหาสนุก แค่นี้ก็รุ้นรับ Jolly Jumbo Bears แบบครบเซต หก ตัว จำนวน สาม รางวัลไปเลย